ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาอัพค่าพลัง Nkunku กันดีกว่านะครับผม เปิดได้ นะสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวขอเปลี่ยนแผนก่อนละกันนะครับผม ขอเปลี่ยนแผนก่อนละกัน เดี๋ยวนะ มันเปลี่ยนตรงไหนวะ อย่าลืมแล้ว มัวซัวไปหมดแล้ว เปลี่ยนแผนเป็น ให้มีกลางรุกนะครับผม โอเค Nkunku นะฮะ Nkunku อยู่นี่นะครับผม มา อัพค่าพลังกันดีกว่านะ ปับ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 อุ้ยเยอะพอสมควรนะ เยอะพอสมควร โอเค ไป เรียบร้อย อัพ stat นะครับผมจะถึง 99 หรือเปล่า นะตามสูตรจบสกอร์ 4 นะจบสกอร์ใส่ไป 4 โอเคขึ้น 80 ยิงได้เลยนะเนี่ย ยิงได้เลยนะ ส่งบอลอีก 8เชี่ย เชี่ย ได้นะ ได้นะ 89 กับ 79 คือจ่ายส่งสั้นอ่ะดีนะครับผม ส่งสั้นดีครองบอล 11 โอ้โห ครองบอล 11เหรอ ยาวๆฮะ เชี่ย นะฮะเอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะ แล้วก็เด็กอีก 8 ฮะ เด็กใส่ไป 8 เชี่ย 81 นะครับผม เอาว่ะ แล้วก็มี lower 4 lower ก็คือพวก ความเร็ว โอ้โห speed ต้น 90 ด้วยนะ lower 4เศษ 1ว่ะ เศษ 1 เนี่ย เกมรับไหมความเป็นกลางรุกนะ ก็ใส่เกมรับไป 1 นะจะไม่อัพ team play style แล้วกันเพราะว่า ปี 24 เนี่ย รู้สึกว่าจะมีการยกเลิก team play style นะฉะนั้น team play style ขอไม่อัพนะครับผม ก็จะได้ stat ประมาณนี้ว่ะ จะได้ stat ประมาณนี้นะครับผม เกมรุก 81 ball control 91 เลี้ยงบอล 90 แล้วบอลกับตัว 94 นะฮะสองสั้น 89 จบสกอร์ได้เลยอะนะ speed ต้นก็ถือว่าดีนะครับผมสำหรับ Nkunku โอเค ประมาณนี้เจียมๆนะครับผมเจียมๆเจียมๆโอเค overall 96 confirm นะครับผม boost ถึง 99 หรือเปล่านี่ไม่รู้เหมือนกันนะ 99 ไหม 99 หรือเปล่า เชี่ย 99 ว่ะ นะ 99 ว่ะสำหรับ Nkunku นะครับผมมันตัว transfer ตอนแรกคิดว่าจะเอามาให้แบบ แลกอ่ะใช้ดาวในการแลกแต่ไม่ใช่นะครับผมนะเป็นการ สุ่ม 3 ครั้งเหมือนฟีเจอร์เขียวนะฮะอันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน <laughs> นะครับปกติจะใช้ดาวแลกไงพวก transfer พวกอะไรอย่างเงี้ยโอเค ประมาณนี้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.